เก่งก่อนเกมสวัสดีครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่การพรีวิวฟุตบอลในค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่ สิบ ตุลาคมกับผมจารย์แปงครับ วันนี้นะครับผมคัดมาให้แล้ว เจ็ด คู่เน้นๆเหมือนเดิมนะครับโดยวันนี้จะมีทางฟุตบอลยูฟ่าเนชั่นลีกนะครับ สี่ คู่ แล้วก็จะเป็นนะครับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้อีก สาม คู่ด้วยกันครับ แต่ก่อนอื่นนะครับก็ขอฝากเพื่อนๆทุกคนนะครับช่วยกันกด subscribe นะครับกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะครับแล้วก็เพื่อนๆคนไหนนะครับที่อยากเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท เค เค จี แปดแปดแปด ครับผม และที่สำคัญนะครับวันนี้เรายังมีกิจกรรมพิเศษมามอบให้กับเพื่อนๆเช่นเคย กับการทายสกอร์นะครับแจกเสื้อฟุตบอลในคู่ระหว่างครับอิตาลีที่จะพบกับเบลเยียมว่าจะจบลงด้วยผลสกอร์เท่าไหร่ครับ เพื่อนๆก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับใต้โพสต์นี้นะครับ แล้วก็ใครที่ทายถูกนะครับก็สามารถที่จะแอดเข้าไปได้เลยนะครับที่ แอท เค เค จี แปดแปดแปด เพื่อติดต่อขอรับรางวัลครับ เอาละครับ ถ้าเราพร้อมกันแล้วมาลุยไปด้วยกันเลยดีกว่าครับ คู่แรกวันนี้นะครับตีหนึ่งสี่สิบห้านาทีนะครับอิตาลีนะครับจะเปิดบ้านนะครับรับการมาเยือนของเบลเยียม ถือว่าเป็นบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้เลยนะครับโดยผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับอิตาลีนะครับชนะ สอง เกมนะครับแพ้ไป สอง เกม แล้วก็เสมอไป หนึ่ง เกม โดยช่วงเบรกทีมชาติเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับพวกเขาชนะรวดเลยนะครับบุกไปชนะบุกไปชนะฝรั่งเศส สาม ประตูต่อหนึ่งนะครับแล้วก็เอาชนะอิสราเอลไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งด้วยกันครับ ส่วนทางฝั่งเบลเยียมนะครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดชนะ สอง เกมนะครับแพ้ สอง เกม แล้วก็เสมอ หนึ่ง เกมนะครับก็เหมือนกันเลยนะครับโดยผลล่าสุดเมื่อเดือนกันยายนนะครับบุกไปพ่ายฝรั่งเศสมา สอง ประตูต่อศูนย์ครับแต่ก็ยังดีนะครับที่เอาชนะทางอิสราเอลมาได้ สาม ประตูต่อหนึ่งครับสถิติ ห้า เกมหลังสุดที่พบกันมานะครับเป็นทางอิตาลีชนะได้ สี่ เกมนะครับแล้วก็เบลเยียมชนะได้ หนึ่ง เกม คู่นี้ไม่เคยจบที่ผลเสมอเลยนะครับโดยผลล่าสุดที่เจอกันนะครับเมื่อปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับเป็นทางอิตาลีที่เปิดบ้านเอาชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับความพร้อมในเกมนี้นะครับลูเซโน สปาเลตติเฮดโค้ชทีมอัสซูรี่นะครับได้ทำการเซอร์ไพรส์โดยการเรียกดานิเอล มาตินีนะครับศูนย์หน้าจากมอนซ่าลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของเปาโล มาตินีเนี่ยเข้ามาติดทีมชาติชุดใหญ่เป็นหนแรกครับรวมถึงมิดฟิลด์ดาวรุ่งนะครับจากโรม่าอย่างนิโคโล ปิซิลีด้วยอีกราย แต่ก็ยังคงไม่เรียกตัวนะครับเฟเดริโก คิเอซ่านะครับกับทางนิโคโล บาเลล่าเนี่ยเข้ามาติดทีมนะครับเนื่องด้วยอย่างทั้งสองคนเนี่ยยังไม่ฟิตเต็มร้อยนั่นเองครับส่วนอตาลันตาดูโอนะครับจากจาลูก้าสกามาก้าและก็จอห์นโจสคาวินี่เนี่ยยังเจ็บยาวนะครับขณะที่ทางมอยเซคีเนี่ยก็ได้ขอถอนตัวออกไปนะครับเนื่องด้วยอาการบาดเจ็บเช่นกัน ส่วนทางฝั่งนะครับโดเมนิโกนะครับเตเดสโกกุนซือทีมปีศาจแดงดำแห่งยุโรปจะไร้สตาร์ดังนะครับอย่างอามาดูโอนาน่าอักเซวิสเซล อเล็กซิสเซเลเมเกอร์นะครับโรเมโอลูกากู ตีโบกูตัว และก็เควินเดอบรอยที่ไม่ได้ติดทีมชาติชุดนี้มาทั้งหมดครับแต่ก็ได้เรียกนะครับชาเดเคเตลาเล่นะครับมิดฟิลด์อตาลันตาและก็ซามูเอลเอ็มบังกูล่านะครับปีกจากเบนตุสเข้ามาแทนที่นะครับรวมไปถึงเรโดตอสซาแนวรุกจากอาร์เซนอลด้วยคนครับการจัดทัพนะครับทีมมักโกโรนีจะมาในระบบ สาม ห้า สอง สามประสานแนวรับนะครับจะมีจิโอวานนี่ ดิลอเซงโซผนึกกำลังร่วมกับอเล็กซานโดบาสโตนีและก็อาริคาโดคาลาฟิโอรีแดนกลางนะครับจะส่งซานโดโตนาลีนะครับดาวิเดฟัตเตลาซีและก็ซามูเอเล่ลิชชี่คุมเกมร่วมกันและคู่หน้านะครับจะวางจาโคโมนะครับรัสปาโดลีลงล่าตะข่ายร่วมกับทางมาเตโอเรเตกีขณะที่ทางเบลเยียมนะครับจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าจะส่งโอลิสโอเปนด้านะครับประจำการโดยมีทางโดดี้ลูกาบาคิโอนะครับและก็เจเรมี่โดกูแล้วก็รวมไปถึงทางเรโนตัสซาเนี่ยทำเกมสนับสนุนคู่มิดฟิลด์นะครับจะใช้เป็นชาเดเคเลเตเล่นะครับบัญชาการร่วมกับทางยูริเตเรมันและเกมรับนะครับจะวางวาลฟาสนะครับจับคู่กับเซโนเดบาสในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางอิตาลีที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดห้า และก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดห้า ครับแน่นอนครับคู่นี้เนี่ยผมขอเก็บไว้เฉพาะสมาชิก วี ไอ พี ในกลุ่มเก่งก่อนเกมเท่านั้นนะครับที่จริงผมแจกมาแล้วสามวันติดๆนะครับสำหรับตัว วี ไอ พี เนี่ยก็วินกันไปทุกวันเลยนะครับแต่วันนี้นะครับผมขอเก็บไว้ให้เฉพาะสมาชิกนะครับใครอยากได้นะครับก็แอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท เค เค จี แปด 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 ครับผมคู่ต่อมานะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างนะครับทีมชาติอังกฤษนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติกรีกครับโดยผลงานห้าเกมหลังสุดนะครับทีมชาติอังกฤษเนี่ยชนะได้สามเกมนะครับเสมอไปหนึ่งเกมและก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับโดยนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเอาชนะฟินแลนด์มาได้สองประตูต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งทีมชาติกรีกนะครับผลงานห้าเกมหลังสุดเนี่ยชนะสามเกมนะครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมนะครับโดยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับบุกไปเอาชนะไอร์แลนด์มาได้ที่สองประตูต่อศูนย์ครับสถิติการพบกันของคู่นี้นะครับห้าเกมหลังสุดเป็นอังกฤษนะครับชนะได้สี่เกมนะครับแล้วก็เสมอกันไปหนึ่งเกมโดยหนล่าสุดที่เจอกันเนี่ยต้องย้อนกลับไปถึงปี สองพันหก เลยทีเดียวนะครับก็เป็นอังกฤษที่เปิดบ้านนะครับเอาชนะกรีกไปได้สี่ประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับสภาพทีมในเกมนี้นะครับผมลีคาสลีย์ในใหญ่ทัพสิงโตคำรามเนี่ยจะยังไม่มีนะครับเอริคอนซ่ามอร์แกนกิฟไวและก็คอบบี้เมนูนะครับที่ต่างถอนตัวออกไปนะครับเนื่องด้วยจากอาการบาดเจ็บรวมไปถึงรายล่าสุดอย่างแฮร์รี่เคนนะครับที่ได้รับอนุญาตให้พักนะครับหลังเจ็บเล็กน้อยนะครับมาจากการลงสนามนัดล่าสุดให้กับบาเยิร์นมิวนิกเมื่อสุดสัปดาห์นี้เองครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับคาร์สลีย์ก็จะได้ตัวเก่งอย่างคายวอลเกอร์ฟิลโฟเดนจูดเบลลิงแฮมและก็โคพาเมอร์เนี่ยกลับมาติดทีมชาติอีกครั้งหนึ่งครับฝากทีมชาติกรีกนะครับจะไร้ดาวยิงตัวเก่งอย่างโฟติสนะครับอีโออันดินิสนะครับที่เจ็บจากการเล่นให้กับพานาธิไนกอสเมื่อสุดสัปดาห์เช่นกันแต่ก็ที่เหลือนะครับไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมโดยการจัดทัพนะครับเกมนี้ทีมผู้ดีจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง แนวรับจะมีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับยืนแบ็คขวาส่วนแบ็คซ้ายจะใช้ริโก้ลูอิสจากแมนซิตี้นะครับแล้วก็คู่เซนเตอร์จะเป็นมาร์คเกฮีกับรีวายโควิลครับคู่กลางนะครับจะใช้เดแคนไรท์นะครับกับจูดเบลลิงแฮมขณะที่เกมรุกจะส่งบูกาโยซาก้าแจ็คกีลิตและก็โคพาเมอร์เนี่ยทำเกมสนับสนุนโอลี่วัตกินในการไล่ล่าประตูครับฝั่งผู้มาเยือนนะครับก็เตรียมส่งชุดที่ดีที่สุดลงเล่นเช่นกันนะครับโดยแนวรับนะครับจะมีไดโนนะครับมาฟโรปานอฟเซนเตอร์แบ็กจากเวสต์แฮมนะครับแล้วก็คอสตาชิมิการ์นะครับแบ็กซ้ายกัปตันทีมจากลิเวอร์พูลเนี่ยนำทัพมา แดนกลางนะครับจะใช้มาโนลิสนะครับซิโอปิสนะครับมิดฟิลด์จากคาร์ดิฟซิตี้ผนึกกำลังร่วมกับทางดิมิติสนะครับคูเบลิสส่วนหน้าเป้านะครับจะส่งวาเจลิสพาฟดิลิสนะครับศูนย์หน้าจากเบนฟิก้าเนี่ยลงล่าตะข่ายครับโดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งนะครับทีมชาติอังกฤษที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา หนึ่งจุดห้า แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดห้า ก็ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยทั้งสองทีมเนี่ยเรียกว่าบอลคนละเกรดกันเลยนะครับแล้วก็อังกฤษเป็นทีมที่เล่นในบ้านเนี่ยได้แข็งแกร่งอยู่แล้วนะครับผมมองว่าวันนี้กรีซรอดยากนะครับเชียร์ได้เลยนะครับที่ทีมชาติอังกฤษราคา หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็วางสูงไว้ได้นะครับที่ สองจุดห้า แบบเน้นๆเลยผมเชื่อว่าคู่นี้ยิงกันเยอะแน่นอนครับคู่ต่อมานะครับคู่ที่สามเราไปกันที่บูดาเปสต์นะครับในประเทศฮังการีอิสราเอลนะครับจะรับการมาเยือนของทีมชาติฝรั่งเศสครับโดยผลงานห้าเกมหลังสุดของอิสราเอลเนี่ยไม่สู้ดีสักเท่าไหร่นะครับแพ้ไปสี่เกมนะครับแล้วก็ชนะได้เกมเดียวเท่านั้นส่วนทางฝรั่งเศสนะครับชนะได้สองเกมนะครับเสมอหนึ่งเกมแล้วก็แพ้ไปสองเกมครับโดยนัดล่าสุดของทางอิสราเอลนะครับเปิดบ้านแพ้ให้กับอิตาลีไปสองประตูต่อหนึ่งส่วนทางฝรั่งเศสนะครับเปิดบ้านนะครับเอาชนะเบลเยียมไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับสถิติการพบกันห้าเกมหลังสุดนะครับฝรั่งเศสชนะได้สามเกมนะครับแล้วก็เสมอกันไปสองเกมโดยหนล่าสุดที่เจอกันนะครับเป็นศึกคัดบอลโลกนะครับเมื่อปี สองพันห้า ที่ผ่านมาโดยวันนั้นนะครับอิสราเอลเปิดบ้านเจ๊ากับฝรั่งเศสไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับความพร้อมในเกมนี้นะครับทีมชาติอิสราเอลนะครับจะไม่มีเอลีดาซ่านะครับกับดอทเทเกอร์แมนนะครับสองดาวรุ่งตัวความหวังที่ถอนตัวออกไปนะครับเนื่องด้วยการบาดเจ็บแต่ทางรันเบนซิมอนนะครับกุนซือทีมชาติเนี่ยก็ได้สร้างความมึนงงให้กับทุกคนนะครับเมื่อได้เรียกตัวนะครับมานอโซโลมอนนะครับศูนย์หน้าจากลีดยูไนเต็ดที่ยืมมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยเข้ามาติดทีมชาตินะครับทั้งๆที่มีอาการบาดเจ็บอยู่นั่นเองครับส่วนทางฝั่งดิลิเย่เดชองนะครับกุนซือทีมชาติฝรั่งเศสก็ไม่ได้เรียกตัวคลียันเอ็มบัปเป้นะครับกองหน้ากัปตันทีมจากเรอัลมาดริดเนี่ยเข้ามาติดทีมชาติหนนี้นะครับเนื่องด้วยการบาดเจ็บเช่นเดียวกันกับทางไดโยอุปาเมกาโน่นะครับเซนเตอร์ฮาล์ฟจากบาเยิร์นมิวนิกที่ขอถอนตัวไปนั่นเองส่วนในรายอองตวนกรีซมันนะครับเพิ่งประกาศ retire ทีมชาติไปแบบสุดช็อกนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาโดยการจัดทัพนะครับทีมเจ้าถิ่นจะมาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง คู่เซนเตอร์แบ็กนะครับจะเป็นอีดานนัชเมียนะครับกับทางราชชาโลโมนะครับส่วนแดนกลางจะมีโมฮัมเหม็ดอาบูฟานีประสานงานร่วมกับทางกาบี้นะครับคานิโชสกี้และเกมรุกนะครับจะใช้เป็นลีอาบาด้านะครับเอเลียเปเรสนะครับและก็ออสการ์กลูและก็รวมไปถึงไทยบาโรโบนะครับช่วยกันไล่ล่าประตูในวันนี้ครับฝั่งทางครับตาไก่นะครับจะมาในแผน สี่ สาม สาม สามประสานแดนหน้านะครับจะมีอุสมานเดมเบเล่มาคัสตูลามและก็แบดลี่บาโคล่าล่าตะข่ายร่วมกันแผงมิดฟิลด์นะครับจะส่งวอร์เรนซาอีเอเมรีนะครับผนึกกำลังกับสองดาวเตะจากเรอัลมาดริดนะครับอย่างเอดูอาโดกามาวินกาและก็ออเรเลียงชูอาเมนดี้ขณะที่เกมรับนะครับจะมีวิลเลียมซาลีบานะครับยืนเซนเตอร์ร่วมกับทางอีบูกุนาเต้ส่วนวิงแบ็กสองฝั่งนะครับจะใช้เป็นชูกุนเด้นะครับกับทางเตโอแอนนันเดสครับ โดยเรทในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งฝรั่งเศสที่บุกมาต่อถึง สอง ลูกเลยนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สาม เม็ดครับก็ต้องบอกว่าฝรั่งเศสเนี่ยเป็นทีมที่เล่นนอกบ้านไม่ค่อยดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็วันนี้บวกกับการที่ไม่มีคิลิยันเอ็มบัปเป้ด้วยเนี่ยกองหน้าตัวยิงตัวความหวังเนี่ยมันก็ทำให้ประสิทธิภาพเนี่ยมันลดทอนลงไปเยอะนะครับผมอย่างนัดล่าสุดเนี่ยที่เล่นกับเบลเยียมเนี่ยก็ชนะได้แค่ สองศูนย์ นะครับแล้วก็ไปแพ้ฝรั่งเศสคาบ้านด้วย หนึ่ง ประตูต่อสามผมมองว่าวันนี้ยากที่ฝรั่งเศสจะยิงอิสราเอลมากกว่า สอง ประตูขึ้นไปแม้ว่าชื่อชั้นจะห่างกันก็ตามนะครับวันนี้นะครับผมแนะนำนะอยู่รองเจ้าถิ่นไว้ที่ สอง ลูกนะครับแล้วก็วางต่ำไว้ที่ สาม เม็ดนะครับเชื่อว่ายังไงไม่มีเกินนี้อย่างแน่นอนครับและคู่สุดท้ายนะครับของฟุตบอลเนชั่นลีกวันนี้นะครับเราไปกันที่คู่ระหว่างนอร์เวย์นะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของสโลวีเนียโดยผลงาน ห้า เกมหลังสุดของทั้งคู่นะครับนอร์เวย์ชนะได้ สอง เกมนะครับเสมอไป สอง เกม แล้วก็แพ้ไป หนึ่ง เกมครับโดยนัดล่าสุดนะครับเปิดบ้านเฉือนเอาชนะออสเตรียไปได้แบบสุดมันเลยนะครับที่ สอง ประตูต่อหนึ่งส่วนทางสโลวีเนียนะครับห้าเกมหลังสุดเสมอไป สี่ นะครับผมแล้วก็ชนะได้ หนึ่ง เกมนะครับโดยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับเปิดบ้านเอาชนะคาซัคสถานไปได้ถึง สาม ประตูต่อศูนย์ด้วยกันครับ สถิติการพบกันของคู่นี้นะครับห้าเกมหลังสุดเป็นสโลวีเนียนะครับชนะได้ สอง เกม นอร์เวย์ชนะได้ หนึ่ง เกม แล้วก็เจ๊ากันไป สอง เกมครับโดยนัดล่าสุดนะครับที่เล่นในบ้านของนอร์เวย์เนี่ยก็เสมอกันไปที่ ศูนย์ ประตูต่อศูนย์ครับ ความพร้อมในเกมนี้นะครับนอร์เวย์จะไร้เพียงแค่มาร์ตินโอเดกานะครับที่เจ็บอยู่นะครับนอกนั้นไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมส่วนทางสโลวีเนียนะครับไม่มีปัญหาผู้เล่นบาดเจ็บหรือติดโทษแบนนะครับขนชุดใหญ่มาเต็มสูบในวันนี้ การจัดทัพนะครับทีมไวกิ้งจะมาในระบบ สี่ สาม สาม และรับจะมีนะครับลีโอสกีรีออสตินการ์ดนะครับผนึกกำลังร่วมกับทางอันเดรียสอันเช่โอเซนนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กสามประสานแดนกลางนะครับจะมีเฟลิกฮอนไมล์นะครับแพทริกเบิร์กและก็ซานเดอร์เบิร์กนะครับเดิมเกมร่วมกันส่วนเกมรุกนะครับใช้เออร์ลิงฮาแลนด์ยืนหน้าเป้านะครับขนาบข้างด้วยทางอเล็กซานเดอร์โซลอตและก็ทางอันโตนิโอนูซาขณะที่ผู้มาเยือนนะครับจะมาในแท็กติก สี่ สี่ สอง คู่หน้าจะเป็นอันดราสนะครับซาโปรัสนะครับยืนคู่กับทางเบนจามินเซสโกแผงมิดฟิลด์นะครับจะส่งอดัมนะครับกาเนซาดานะครับซารินบัญชาเกมร่วมกับทางตีมี่แม็กซ์นะครับอาราชนิตและเกมรับนะครับจะวางบัญญาดรูสิตนะครับยืนเซนเตอร์ร่วมกับทางจากาบิจอโดยมีทางยานโอบลักนะครับในด่านจากอาร์เลติโกมาดริดเนี่ยรับหน้าที่เฝ้าเสาในวันนี้ครับโดยเรทคู่นี้นะครับผมเป็นทางฝั่งนอร์เวย์เจ้าถิ่นที่เป็นต่ออยู่ที่ราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า นะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำเนี่ยจะอยู่ที่ สองจุดห้า ก็ต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับของทางนอร์เวย์เพราะว่าสโลวีเนียเนี่ยขึ้นชื่อมากนะครับในยูโรที่ผ่านมาในเรื่องของเกมรับที่มีความเหนียวแน่นมากๆนะครับวันนี้นะครับยิ่งการไม่มีโอเดกาด้วยเนี่ยทำให้เกมรุกเนี่ยน่าจะเล่นยากขึ้นนะครับแล้วก็ทางเออร์ลิงฮาแลนด์เนี่ยไม่มีตัวป้อนนะครับผมผลงานเนี่ยก็น่าในทีมชาติเนี่ยไม่ค่อยดีอยู่แล้วด้วยนะครับผมเลยมองว่าวันนี้มีโอกาสนะที่สโลวีเนียเนี่ยน่าจะมีแต้มกลับไปนะครับผมคู่นี้เนี่ยผมมองว่ายังไงก็จบต่ำแน่ๆนะครับเพราะว่าสโลวีเนียเนี่ยน่าจะมาเน้นตั้งรับแบบสุดตัวเลยแหละนะครับเพื่อที่จะได้หวังผลเสมออย่างน้อยกลับไปนะครับวันนี้เชียร์ได้นะครับที่สโลวีเนียนะครับราคา ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือว่าถ้าใครอยากไป safe safe เนี่ยก็ไปที่ หนึ่ง ลูกได้นะครับแล้วก็วางต่ำไว้ที่ สองจุดห้า ครับผมคู่ต่อมานะครับเราไปกันที่ฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนอเมริกาใต้กันบ้างนะครับมีลงสนามทั้งหมดสี่คู่นะครับผมคัดมาให้สามคู่ครับคู่แรกนะครับเราไปกันเลยนะครับคู่ตีสามตรงครับคู่ระหว่างนะครับโบลิเวียจะเปิดบ้านรับการมาเยือนโคลอมเบียโดยผลงานห้าเกมหลังสุดของทั้งสองทีมนะครับทางโบลิเวียชนะได้สองเกมนะครับแล้วก็แพ้ไปสามเกมโดยนัดล่าสุดครับบุกไปเอาชนะชิลีมาได้สองประตูต่อหนึ่งครับส่วนทางโคลอมเบียนะครับผลงานจะคงยอดเยี่ยมเช่นเคยนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับแพ้ไปหนึ่งเกมนะครับชนะไปหนึ่งชนะไปสามเกมนะครับแล้วก็เจ๊าไปหนึ่งเกมโดยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมานะครับในเบรกทีมชาติล่าสุดเนี่ยเปิดบ้านเอาชนะทางอาร์เจนตินาไปได้สองประตูต่อหนึ่งด้วยกันครับสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับห้าเกมหลังสุดโคลอมเบียชนะได้สี่เกมแล้วก็เจ๊ากันไปหนึ่งเกมนะครับโดยนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านของโบลิเวียนะครับก็เสมอกันไปที่หนึ่งประตูต่อหนึ่งครับ ความพร้อมในเกมนี้นะครับทางโบลิเวียจะไร้นะครับกาลอสลัมเป้นะครับในด่านวัยสามสิบเจ็ดปีกับเฮนรี่วาคานะครับที่ถอนตัวออกไปส่วนที่เหลือไม่มีปัญหาอะไรเพิ่มเติมครับทางฝั่งโคลอมเบียนะครับจะไม่มีดานิเอลมูนอสนะครับแนวรับจากคริสตัลพาเลซที่เจ็บมาจากเกมล่าสุดกับลิเวอร์พูลเพียงรายเดียวเท่านั้นครับการจัดทัพนะครับวันนี้โบลิเวียจะมาในแท็กติก สี่ สาม สาม และเราจะมีหลุยส์ฮากินนะครับกัปตันทีมเป็นหัวใจหลักส่วนแดนกลางนะครับจะใช้เป็นกราเบียลนะครับวิลามิเอลนะครับคุมเกมและก็หน้าเป้าจะส่งกาเมโลอังการานัสนะครับลงล่าตะข่ายส่วนทางฝั่งโคลอมเบียนะครับจะมาในระบบ สี่ สาม สาม เช่นกันสามประสานในแดนหน้านะครับจะมีทางฮาเมสโรดริเกซกัปตันทีมไล่ล่าประตูร่วมกับสองดาวเตะฟอร์มแรงอย่างจอห์นดูรานนะครับจากแอสตันวิลล่าและก็หลุยส์ดีอาร์สนะครับปีกตัวจี๊ดของหงแดงลิเวอร์พูลแผงมิดฟิลด์นะครับจะมีเจฟเฟอร์สันเลอร์มานะครับกองกลางจากคริสตัลพาเลซเนี่ยบัญชาเกมและเกมรับนะครับจะใช้สองเซนเตอร์ฮาล์ฟจากซีเรียอาอิตาลีนะครับอย่างเยรี่มีนากับจอห์นลูคิมี่นะครับผนึกกำลังร่วมกันโดยเรนในเกมนี้นะครับผมเป็นทางฝั่งโคลอมเบียนะครับที่มาต่อแค่ราคาเสมอเท่านั้นนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดสองห้า คือต้องบอกเลยว่าแปลกถึงแปลกมากๆเลยนะครับเพราะว่าโคลอมเบียเนี่ยผลงานดีกว่าโบลิเวียอยากเห็นได้ชัดนะครับแต่ว่าวันนี้โบลิเวียได้เล่นในบ้านนะครับและที่สำคัญเนี่ยใครมาเยือนโบลิเวียเนี่ยไม่เคยง่ายนะครับเพราะว่าประเทศโบลิเวียเนี่ยอยู่เหนือจากระดับน้ำทะเลเนี่ยประมาณ สามพัน กว่าฟุตนะครับถือว่าสูงมากๆเลยนะครับถ้าเกิดใครที่ไม่ค่อยได้ไปนะครับหรือว่านานๆไปเที่ยวทีเนี่ยน้ำในหูจะไม่ค่อยเท่ากันและอาจจะเกิดอาการวิงเวียนหรือว่าแบบไม่สบายก็ได้นะครับผมเลยมองว่าวันนี้โบลิเวียเนี่ยยังไงก็ได้เปรียบกว่าในเรื่องของภูมิอากาศนะครับแล้วก็รวมไปถึงนะครับเรทราคาที่มันเปิดเปิดมาแบบค่อนข้างแปลกแบบนี้ที่จริงอะโคลอมเบียควรมาต่ออย่างน้อยครึ่งลูกด้วยซ้ำนะครับแต่อันนี้มันเปิดมาแค่ราคาเสมอวันนี้นะครับผมขอเชียร์ไปที่โบลิเวียเลยนะครับเชื่อว่าวันนี้ยังไงก็ไม่แพ้แน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็วางสูงไว้ได้นะครับที่ สองจุดสองห้า เชื่อว่าคู่นี้น่าจะมีประตูอย่างน้อยสองประตูขึ้นไปครับคู่ต่อมานะครับคู่ที่หกในวันนี้นะครับเราไปที่คู่บิ๊กแมตช์อีกหนึ่งคู่เลยนะครับเวเนซุเอลานะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของอาร์เจนตินาครับโดยผลงานล่าสุดของทั้งสองทีมนะครับทางเวเนซุเอลาเนี่ยห้าเกมหลังนะครับชนะได้สองเกมเสมอสองเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับโดยเกมล่าสุดนะครับเปิดบ้านเจ้ากับอุรุกวัยไปที่ศูนย์ประตูต่อศูนย์ส่วนทางฝั่งอาร์เจนตินานะครับผลงานห้าเกมหลังสุดเสมอหนึ่งเกมชนะสามเกมแล้วก็แพ้ไปหนึ่งเกมครับโดยนัดที่แล้วนะครับบุกไปแพ้ทางโคลอมเบียมาที่ หนึ่งประตูต่อสองครับสถิติการพบกันของคู่นี้ ห้า เกมหลังสุดนะครับอาร์เจนตินาชนะได้ สาม เกมนะครับเวเนซุเอลาชนะได้ หนึ่ง เกม แล้วก็เจ๊ากันไป หนึ่ง เกมครับโดยหนล่าสุดที่เจอกันในบ้านของเวเนซุเอลาเนี่ยเป็นอาร์เจนตินานะครับที่บุกมาชนะได้ สาม ประตูต่อ หนึ่ง ด้วยกันครับสภาพทีมล่าสุดนะครับทางเวเนซุเอลาเนี่ยต้องประสบปัญหากับอาการบาดเจ็บที่น่ากังวลนะครับของนักเตะถึง สองสาม รายนะครับโดยเฉพาะทางจอห์นซาลาเซลเลอร์นะครับแนวรับตัวเก่งที่ยังไม่หายนั่นเองครับรวมถึงกองหลังของทางสปาร์ตารอตเตอร์ดัมด้วยนะครับอย่างเตโอกินเตโรที่เจ็บจนต้องถอนตัวออกไปนะครับทั้งๆที่ถูกเรียกมาติดทีมชาติหนแรกนั่นเองครับขณะที่ทางอาร์เจนตินานะครับของกุนซือลิโอเนลสกาโลนีนะครับจะได้ลิโอเนลเมสซี่กัปตันทีมแล้วก็เอ็กซิคิวนะครับพาลาซิออสเนี่ยมิดฟิลด์จากเลเวอร์คูเซ่นเนี่ยกลับมาติดธงชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับหลังจากที่บาดเจ็บไปเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาแต่ก็จะช่วยใช้งานนะครับเอมิเลียโนมาติเนสนะครับในด่านมือหนึ่งที่เจ็บไปรวมถึงทางกีโดโรดริเกสวาเลนตินบาโก้นะครับเปาโลดิบาล่านิโคลัสกอนซาเลสและก็อาริฮันโดกานาโชนะครับที่เจ็บจากเกมเมื่อสุดสัปดาห์ทั้งหมดจนต้องถอนตัวออกไปนั่นเองแต่ในรายนะครับอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์เนี่ยที่แม้จะเจ็บมาเมื่อวันเสาร์นะครับในเกมกับลิเวอร์พูลกับคริสตัลพบคริสตัลพาเลซเนี่ยแต่ก็ยังติดทีมชาติมานะครับแต่คาดว่านะยังไม่น่าพร้อมลงเล่นในวันนี้เต็มที่ก็สำรองเท่านั้นครับ การจัดทัพนะครับทีมเจ้าถิ่นจะมาในแผน สี่ ห้า หนึ่ง คู่เซนเตอร์นะครับจะใช้เป็นยอนยอดานะครับโอริสโอโซริโอนะครับกับทางนาอูเอลเฟเรรัสซี่นะครับแดนกลางนะครับจะวางยังเคลเอเรรานะครับมิดฟิลด์จากจิโรนาเนี่ยบัญชาเกมแล้วก็หน้าเป้านะครับส่งโซโลมอนนะครับลอนดอนศูนย์หน้าตัวเก่าวัย สามสิบห้า ปีลงล่าตะข่ายครับฝั่งทัพฟ้าขาวนะครับเกมนี้จะใช้นะครับเมสซี่ลงเล่นในแดนหน้าร่วมกับทางราตาโลมาติเนสแดนกลางนะครับจะมีโรดิโกเดอปอเดินเกมร่วมกับทางเอนโซเฟร์นันเดสและก็เอ็กซิคิวนะครับพาลาซิออสส่วนเกมรับนะครับจะมีคริสเตียนโรเมโรนะครับยืนเซนเตอร์ร่วมกับทางนิโคลัสโอกาเมนดี้โดยมีทางริซันโดมาติเนสเนี่ยเป็นตัวสอดแทรกครับเรทในเกมนี้นะครับผมอาร์เจนตินาบุกมาต่อที่ราคาหนึ่งลูกนะครับแล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดสองห้า ไม่ต้องคิดเยอะอะไรเลยนะครับราคาเปิดมาแบบนี้แล้วนะครับอาร์เจนตินายังไงชนะแน่นอนนะครับเพราะว่าเมื่อนัดล่าสุดเนี่ยเพิ่งพลาดท่าแพ้โคลอมเบียมานะครับผมผมว่าวันนี้อาร์เจนตินาเอาตายแน่นอนรวมถึงการได้เมสซี่มาเนี่ยน่าจะทำให้ทีมแกร่งขึ้นเยอะนะครับเชียร์ได้เลยนะครับที่ทัพฟ้าขาวราคาหนึ่งลูกแล้วก็วางสูงไว้ได้นะครับที่ สองจุดสองห้า น่าจะมีเกินหนึ่งเม็ดแน่นอนครับผมและคู่สุดท้ายในวันนี้นะครับเราไปกันที่อีกหนึ่งบิ๊กแมตช์ในค่ำคืนนี้นะครับชิลีนะครับจะเปิดบ้านรับการมาเยือนของทีมชาติบราซิลโดยคู่นี้จะลงสนามกันในช่วงเช้าของวันศุกร์นะครับในเวลา เจ็ดโมงตรงนะครับผลงาน ห้า เกมหลังสุดของชิลีเนี่ยไม่เอาอ่าวเลยนะครับแพ้ไป สาม เกมเสมอไป สอง เกมครับโดยนัดล่าสุดนะครับพ่ายคาบ้านต่อโบลิเวียมาที่ หนึ่ง ประตูต่อสอง ส่วนทางบราซิลนะครับผลงานช่วงนี้ก็กระท่อนกระแท่นเช่นกันนะครับห้าเกมหลังสุดนะครับเสมอไป สอง เกมชนะ สอง เกมแล้วก็แพ้ หนึ่ง เกมโดยนัดที่แล้วนะครับก็เปิดบ้านขอไปบุกไปพ่ายปารากวัยมาที่ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับ สถิติการเจอกัน ห้า เกมหลังสุดนะครับบราซิลชนะได้ สี่ เกมนะครับแล้วก็ชิลีชนะได้ หนึ่ง เกม โดยหนล่าสุดนะครับที่ชิลีได้เล่นในบ้านเนี่ยพ่ายคาบ้านต่อบราซิลไปที่ ศูนย์ ประตูต่อหนึ่งครับความพร้อมในเกมนี้นะครับชิลีจะไม่มีอเล็กซิสซานเชสนะครับกองหน้าประสบการณ์สูงที่ยังบาดเจ็บอยู่รวมไปถึงทางมาติอัสคาตาลันนะครับแล้วก็วิเซนเต้ปิซาโรส่วนทางบราซิลที่แน่ๆจะช่วยใช้งานอลิสันเบเกอร์นะครับนายด่านจากลิเวอร์พูลที่เดี้ยงและต้องพักยาวไปถึงปลายเดือนพฤศจิกาเลยทีเดียวนะครับแต่ก็จะได้เอเดซอนนะครับฟิตส่วนทางกลับมานอกจากนี้นะครับก็ยังมีวินิซิอุสจูเนียร์นะครับเบรเมอร์เอแดมิลิเตาและก็กิเอลแมอาราน่านะครับที่เจ็บและถอนตัวออกไปทั้งหมดด้วยการจะทำนะครับทีมชาติชิลีจะมาในแผน สี่ สี่ สอง คู่หน้านะครับจะใช้เป็นเอดูอาโดวากาสนะครับจับคู่กับวิกเตอร์ดาวิล่าช่วยกันไล่ล่าประตูแดนกลางนะครับจะมีดาริโอนะครับโอโซริโอประสานงานร่วมกับทางโรดิโก้นะครับเอเชเวเรียนนะครับและเกมรับนะครับจะวางกิเยโมมาริปันนะครับเซนเตอร์แบ็กตัวเก่งจากโตริโน่เนี่ยเป็นปราการด่านสุดท้ายครับฝั่งทางทัพเซเลเซานะครับจะมาในแพ็กติกนะครับ สี่ สาม สาม เกมรับจะมีกาเบรียลมากันเยสนะครับกองกลางขออภัยกองหลังจากอาร์เซนอลนะครับจับคู่กับมาร์วินโยสนะครับในตำแหน่งเซนเตอร์ฮาล์ฟแผงมิดฟิลด์นะครับจะมีอังเรนะครับกองกลางป้ายแดงของวูฟแฮมตันเนี่ยคุมเกมร่วมกับทางบรูโน่กิมาไลและก็ลูคัสปาเกต้าส่วนแดนหน้านะครับจะมีเอนริกนะครับเป็นหน้าเป้าขนาบข้างด้วยซ้ายขวาด้วยราฟินญาและก็โรดิโกโกเอสครับโดยเรทในเกมนี้นะครับเป็นทางบราซิลที่บุกมาต่อที่ราคา หนึ่ง ลูก แล้วก็ราคาสูงต่ำคู่นี้จะอยู่ที่ สองจุดสองห้า ก็ต้องบอกเลยว่าเปิดมาแบบเดียวกับทางคู่ของอาร์เจนตินาเป๊ะๆเลยนะครับถ้าอาร์เจนตินามาบราซิลก็ต้องมานะครับวันนี้เชียร์ได้นะครับผมเชื่อว่ายังไงบราซิลเนี่ยชนะแน่ๆนะครับเพราะชิลีช่วงนี้เนี่ยโอ้โหไม่เอาไหนเลยนะครับแล้วก็อเล็กซิสซานเชสเนี่ยตัวเก่งยังไม่หายเจ็บอีกด้วยนะครับผมเชื่อว่าไม่น่าจะต้านทานความแข็งแกร่งของทัพเซเลเซาได้นะครับวันนี้แนะนำเชียร์ที่บราซิลนะครับราคา หนึ่ง ลูก แล้วก็วางสูงไว้ได้นะครับที่ สองจุดสองห้า ครับและนี่นะครับก็คือบทสรุปของทั้ง เจ็ด คู่เน้นของจารย์แปงในวันนี้ครับเดี๋ยวผมจะมาทวนกันให้อีกทีนึงนะครับคู่แรกนะครับอิตาลีกับทางเบลเยียมเนี่ยผมขอเก็บให้เฉพาะสมาชิก วี ไอ พี ในกลุ่มเก่งก่อนเกมเท่านั้นครับเพื่อนๆคนไหนที่อยากทราบว่าผมไปในทิศทางไหนนะครับเชียร์ทีมไหนเนี่ยก็แอดเข้ามาได้เลยนะครับที่ แอท เค เค จี แปดแปดแปด ครับส่วนคู่อื่นนะครับอังกฤษกับกรีซนะครับคู่นี้ผมไปเชียร์ที่อังกฤษนะครับราคา หนึ่งจุดห้า นะครับแล้วก็วางสูงไว้ที่ สองจุดห้า คู่ต่อมานะครับรองอิสราเอลนะครับที่ สอง ลูกแล้วก็ต่ำไว้ที่ สาม เม็ดครับคู่ต่อมานะครับรองสโลวีเนียที่ ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือ หนึ่ง ลูกนะครับแล้วก็วางต่ำไว้ที่ สองจุดห้า คู่ต่อมานะครับโบลิเวียนะครับเชียร์ได้นะครับไม่น่าแพ้นะครับแล้วก็วางสูงไว้ด้วยที่ สองจุดสองห้า คู่ต่อมานะครับอาร์เจนตินานะครับต่อได้ที่ หนึ่ง ลูกนะครับแล้วก็วางสูงไว้ที่ สองจุดสองห้า และคู่สุดท้ายนะครับเชียร์ไปที่บราซิลที่ราคา หนึ่ง ลูกเช่นกันครับแล้วก็วางสูงไว้ที่ สองจุดสองห้า ครับก็หวังว่าจะถูกใจเพื่อนๆทุกท่านนะครับไม่มากก็น้อยนะครับชอบก็จัดนะครับขัดก็สวนได้ไม่ว่ากันครับและวันนี้นะครับขอบคุณเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับแล้วกลับมาพบกันได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับวันนี้จารย์แปงขอตัวลาไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ